ท่องโลกนิทาน
เป็นอะไรหรอเจ้าวัว ทำหน้าบึ้งตึงเชียว
ฉันอยากกลับบ้านน่ะ ฉันไม่อยากมาโรงเรียนเลย
ทำไมล่ะ มาโรงเรียนได้ทั้งความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะ ถ้าเธออยู่บ้านน่ะ เธอก็จะไม่มีความรู้นะสิ
ถ้าฉันอยู่บ้านฉันจะไม่มีความรู้หรอ
ใช่นะสิ ฉันจะเล่าอะไรให้เธอฟัง
นิทานเรื่อง แกะน้อยนักอ่าน ฟูฟู แกะน้อยขนหยิกหยองไม่อยากไปโรงเรียนเลย วิ่งเล่นในทุ่งกว้างสนุกกว่าเป็นไหนๆ แต่ฟูฟูก็ต้องไป เป้น้อยสีแดงใส่หนังสือหนักอึ้ง ฟูฟูเดินลากขาตุ่มตะตุ่มตุ้ยโบกมือลาแม่ แต่เดินมาได้หน่อยเดียวก็ถึงทางแยก ไปโรงเรียนเลี้ยวซ้ายไปทุ่งกว้างเลี้ยวขวา ฟูฟูมองไปทางซ้ายแล้วเลี้ยวไปทางขวา จากนั้นก็กระโดดหยองๆไปตามทุ่งหญ้า ดอกไม้หอมๆในทุ่งระแก้มฟูฟูเพื่อทักทาย สวัสดีจ้า ไม่ไปโรงเรียนหรือ ดอกไม้สีแดงถาม ฟูฟูส่ายหน้าแล้วมองตามตั๊กแตนสีเขียวไปอย่างตื่นเต้น ในทุ่งกว้างมีอะไรให้เล่นเยอะแยะ ฟูฟูเล่นสนุกอยู่กับตั๊กแตนและผีเสื้อสีสวยๆจนค่ำ เรื่องโรงเรียนน่ะลืมไปแล้วล่ะ พอฟ้าเริ่มมืด ฟูฟูก็คิดว่าจะต้องกลับบ้านเสียที แต่เอ ต้องเลี้ยวไปทางไหนนะ ยังดีที่มีป้ายบอก แต่ฟูฟูอ่านไม่ออก ทันใดนั้นเงามืดน่ากลัวก็เคลื่อนวูบเข้ามา
แม่หมาป่า
ฟูฟูร้องลั่น พ่อนั่นเองมาตามหาฟูฟู ฟูฟูกอดพ่อตัวสั่นน้ำตากระเด็น
ผมขอโทษครับที่หนีโรงเรียน
เมื่อกลับบ้าน อาบน้ำ ดื่มนมอุ่นๆแล้ว พ่อก็เอาหนังสือเรียนออกมาให้ฟูฟูฝึกอ่านทบทวนที่คุณครูสอนไว้
หอมออูหมู ไม้เอกหมู่ บออานอบาน ไม้โทบ้าน หมู่บ้านตรงไป
ฟูฟูฝึกอ่านเป็นการใหญ่ ไม่ง่วงเลย อ่านเสียงดังจนแม่อมยิ้ม
เห็นไหมล่ะ ถ้าลูกอ่านป้ายออกก็ไม่หลงทาง
พ่อว่า ตั้งแต่นั้นฟูฟูก็ตื่นแต่เช้า ดื่มนมแก้วโต สะพายเป้สีแดง เลี้ยวซ้ายไปโรงเรียน แล้วฝึกอ่าน อ่าน อ่าน ฟูฟูอ่านหนังสือทุกอย่าง ได้ความรู้มากมาย แล้วเอาเรื่องสนุกในหนังสือไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง แกะน้อยทั้งโรงเรียนก็เลยชอบอ่านหนังสือกันใหญ่ วันนี้คุณครูใหญ่มอบรางวัลแกะน้อยนักอ่านให้ฟูฟู หนูทำให้เพื่อนๆรักการอ่านกันทั้งโรงเรียนเลย เก่งมากจ้ะ เพื่อนๆปรบมือกันเสียงดัง ส่วนฟูฟูนะหรือ ยิ้มแก้มปริเชียวล่ะ
เข้าใจแล้วล่ะ มาโรงเรียนได้ความรู้มากมาย ถ้าฉันอยู่บ้านจะไม่มีความรู้ อ่านหนังสือไม่ออกด้วย
ใช่แล้วล่ะ
ท่องโลกนิทาน